สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ สวัสดีทุกคนในช่องของ Little Pingpong ค่ะ กลับมาเจอกับปิงปองอีกแล้วนะคะ สวัสดีหลายๆคนในช่วงวิกฤตการณ์โควิดแบบนี้นะคะ เชื่อว่าทุกคนจะได้รับผลกระทบในเรื่องของโควิดไม่แตกต่างกันสักเท่าไหร่เลย ปองเองเนี่ยเป็นฟรีแลนซ์วงการอีเวนต์วงการฟรีแลนซ์โดนผลกระทบโดยตรงมากๆ เพราะว่างานทุกงานเป็นอีเวนท์ที่ทุกคนต้องมาพบปะเจอกันเนี่ยหยุดจัดหมด เพราะฉะนั้นอยู่บ้านยาวๆเลยจ้ะ ตอนนี้ก็รณรงค์ให้ทุกคนนะคะ อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยปิงปองมีสาระดีๆมาให้ทุกคนค่ะ ให้ทุกคนอยู่บ้านกันแบบเกิดประโยชน์สูงสุด พัฒนาตัวเองได้เต็มที่มากที่สุด และปิงปองเชื่อลึกๆว่าหลังจากจบวิกฤตการณ์นี้แล้วเนี่ย เชื่อมากๆว่างานเราจะกลับมาบูมมาก <laughs> ไม่รู้ว่าเชื่อหรือเป็นความหวังว่างานเราจะกลับมาบูมมาก ใครที่รู้สึกว่าตัวเองยังไม่เก่ง ใช้เวลาตรงนี้พัฒนาศักยภาพตัวเองให้เก่งขึ้น ปิงปองก็เป็นหนึ่งคนในนั้น เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะจะมี สาม เทคนิคดีๆมาแชร์ให้กับเพื่อนๆฟังกันแล้วกันเนาะว่าเป็นการแชร์แล้วกันนะคะ ให้แชร์เพื่อนๆฟังกันว่า สาม เทคนิคที่ปองเอามาใช้พัฒนาตัวเองในตอนนี้ แล้วก็ทำให้ตัวเองไม่จิตตกกับข่าวที่มันเยอะมากผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นวันละร้อยกว่าคนอะไรอย่างเงี้ยเยอะไปละนะคะ ก็เพราะฉะนั้นเราจะไม่ไป just ไปฟังเรื่องนั้นเยอะแยะมากมาย เราจะเอาเวลาตรงนี้มาพัฒนาตัวเอง เพราะเราจะต้องเป็นหนึ่งคนที่อยู่รอด แล้วก็เป็นอีกหนึ่งคนที่จะต้องก้าวกระโดดพัฒนาแบบก้าวกระโดดหลังจากจบเหตุการณ์นี้นะคะ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์สูงสุดนั่นเอง เอาละค่ะ เทคนิคแรกที่ปิงปองจะมาแนะนำให้กับทุกๆคนนะคะ ง่ายมากเป็นเรื่องที่เรารู้กันมาอยู่แล้ว แล้วก็คงมีหลายๆคนออกมาพูดแล้วแหละ เทคนิคแรกที่ปองทำนั่นก็คือปองจะใช้เวลาว่าง ส่วนใหญ่ไปกับการอ่านหนังสือค่ะ จริงๆเมื่อก่อนเนี่ยปองก็จะอ่านในช่วงก่อนนอน หรือก็ไม่อ่านเลย หรือก็ดองไว้ซื้อมาแล้วก็อ่านในร้านหนังสือ เฮ้ยน่าอ่านจังเลย แล้วก็ดองไว้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า ตอนนี้ต้องเปลี่ยนวิธีแล้วนะคะ ปองก็ใช้เวลาว่างตรงนี้มาอ่านหนังสือที่ปองเก็บไว้หลายๆเล่ม แล้วก็อ่านไม่จบบ้าง อ่านไปครึ่งเรื่องบ้าง อ่านไปแต่ intro บ้าง หรืออะไรก็แล้วแต่มาอ่านให้แบบ แล้วก็มาพัฒนาตัวเองอ่าน แล้วก็ลองคิดอ่านแล้วลองเปรียบเทียบบางทีอ่านแล้วปองก็จะเลคเชอร์ออกมาเป็นหัวข้อหัวข้อว่าเฮ้ยตรงนี้เราสามารถเอาไปใช้ไปพัฒนาไปปรับทั้งเรื่องการพูด เอาไปสอนเด็กได้นะ หรือเอาไปทำคลิปได้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีแล้วก็หนังสือที่ปองจะมาแนะนำกัน อันนี้ปองชอบอ่านหนังสือเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองในเรื่องของการพูด แล้วก็หนังสือการใช้ชีวิตอะไรแบบนี้ เดี๋ยวก็จะมาแนะนำให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นหนังสือของพี่หนิงสรยาชาติปองมี สองเล่มด้วยกันนะคะ เป็นหนังสือเกี่ยวกับ เอ็ม ซี Event เรื่องของการพูด เล่มนี้เพิ่งเพิ่ง pre-order มาสดๆร้อนๆ ใครบอกว่ามีหนังสือในใจแล้ว แต่ว่ามันไปซื้อไม่ได้เพราะร้านหนังสือปิดเนี่ย แนะนำให้ไปซื้อในเว็บได้นะจ๊ะ นี่มีหลายเล่มเลยเห็นปะ นี่เล่มนี้ก็ยังไม่ได้อ่าน ซื้อมาประมาณปีหนึ่งแล้ว อ้ายเห็นไหมแล้วก็มันก็มีบางเล่มที่แบบเราอ่านแล้วเราก็กลับมาอ่านซ้ำอย่างเล่มนี้ดีมากดีสุดนะคะแล้วก็อ่านได้แบบชิลๆของพี่ชอนนะคะหรือ นอกจากการอ่านหนังสือแล้วค่ะคุณสามารถเอาเวลาว่างตรงนี้มาใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างอื่นได้เช่น การเรียนภาษาอังกฤษแล้วก็นี่ค่ะ ปองเรียนภาษาจีนนะจ๊ะเห็นไหมคะก็เรียนมาปีนึงแล้วก็ยังอยู่ที่เดิมเพราะเรียนมั่งไม่เรียนมั่งก็โอเคเอาเวลาว่างตรงนี้มาเรียนออนไลน์ให้มันแบบเต็มที่มากที่สุดนะคะนี่ก็คือข้อแรกที่ปิงปองใช้ข้อต่อมาข้อที่สองค่ะปองไม่มีรายได้อะไรเลยเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยใช้เก็บบุญเก่ากินทั้งนั้นเลยนะคะเพราะฉะนั้นปองมีเทคนิคเอาอะไรนี้ละกันมาแล้วแต่บุคคลเนาะบางคนก็อาจจะทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรไม่ว่ากันแต่คุณลองหารายได้ทางอื่นที่มันเป็นเงินที่มันจะเข้ามาทุกๆวันอย่างปองเนี่ยปองขายของออนไลน์แล้วก็ ขายทาโกยากิในหมู่บ้าน <laughs> ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นมากเพราะว่าไม่คิดว่าตัวเองจะขายได้ลงทุนไปขายมาประมาณหนึ่งอาทิตย์กว่าๆตอนนี้คืนทุนหมดแล้วนะคะไม่น่าเชื่อเพราะหมู่บ้านปองใหญ่ไงมีประมาณแบบสี่ร้อยหลังคาเรือนแล้วก็ทุกคนก็อยู่บ้านกันหมดแล้วก็ขายทาโกยากิอาศัยกำไรวันละแบบไม่กี่ร้อยแต่เราก็รู้สึกว่าอย่างน้อยกำไรวันละไม่กี่ร้อยบาทตรงเนี้ยมันยังเป็นค่าข้าวสาร <laughs> ค่ามาม่าค่าปลากระป๋องของเราได้นึกออกปะเพราะฉะนั้นอย่าดูถูกเงินน้อยค่ะหนึ่งบาทก็คือเงินเหมือนกันปองก็ขายทาโกยากิลูกละหกบาทขายในหมู่บ้านน่ารักไหมทุกคนก็ลองหาอย่างอื่นที่ตัวเองทำลูกชิ้นปิ้งขายอะไรน้ำแล้วเราก็ปั่นจักรยานไปส่งมันไม่ต้องมีการแบบว่า ปฏิสัมพันธ์กับใครเยอะแยะมากมายเราไม่ได้เปิดร้านขายเนาะนึกออกไหมแล้วก็ขายออนไลน์ก็ขายเจลแอลกอฮอล์เจลล้างมืออะไรแบบนี้นะคะแต่ว่าเราจะบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลตรงนี้ไม่ต้องทำเหมือนกันก็ได้แต่คุณลองมองดูว่าเอ๊ะเราลองมีหารายได้เสริมทางอื่นหรือเปล่าเปิดเพจขายของออนไลน์ไหมหรือใครมีความถนัดอะไรอย่างปองเนี่ยมีความถนัดทำคลิปไลฟ์สดทำคลิปพูดสอนเฮ้ยช่วงนี้หยุดว่างเราอาจจะมีเวลาทำคลิปเพิ่มมากขึ้นเห็นไหมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีในการหารายได้ของปองเหมือนกันทำคลิปเราก็จะได้ยอดวิวจาก YouTube ได้ค่า โฆษณานู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นมันก็เป็นอีกหนึ่งทางถึงอาจจะยังได้ไม่เยอะแต่ก็ลองดูมันเป็นช่วงที่ให้เราได้อยู่กับตัวเองเยอะเพราะฉะนั้นเราก็จะมีวิธี คิดแล้วก็มีเวลาได้มาทบทวนกับตัวเองว่าเราทำอะไรได้ไม่ได้เนาะอันนี้อย่างที่พี่ปองบอกไปสองวิธีแล้วค่ะ แล้วก็วิธีที่สามอันนี้สำคัญมากที่จะให้ทุกคนผ่านเรื่องนี้ไปได้แบบทั้งแข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจนะคะนั่นก็คือการเอาเวลาว่างไปออกกำลังกายจ้า หลายๆคนบอกเฮ้ยฟิตเนสปิดนะคะหรือว่าที่ออกกำลังกายสาธารณะปิดจะออกกำลังกายได้อย่างไรแนะนำค่ะปองเห็นคนในหมู่บ้านปองเนี่ยก็วิ่งวิ่งปองเองนะคะก็ดูคลิป cardio ของเบเบ้แล้วปองก็เต้นตาม ง่ายๆแค่นี้เอง หรือบางวันที่ปองขายทาโกยากิเนี่ยปองก็จะปั่นจักรยานไปส่ง คือหมู่บ้านปองมันใหญ่เนาะ ปองปั่นจักรยานไปส่ง ปองก็เหมือนได้ออกกำลังกายไปในตัวแล้ว หนึ่งค่ะ คือเราจะป้องกันเชื้อที่จะเข้าร่างกายเราได้แล้ว เพราะว่าเราแข็งแรง แล้วก็หลังจากจบวิกฤตการณ์นี้ไปเราก็จะสวยและหุ่นดีมากนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นค่ะ เป็นอีกหนึ่งเทคนิคที่จะมาแชร์กันง่ายมากๆ ก็ถ้าใครคิดว่ามีประโยชน์นะคะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ปองเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะ ผ่านวิกฤตนี้ไปให้ได้ มันไม่ใช่แค่เราที่โดนเป็นกันทั้งโลกเลยค่ะ ตอนนี้หยุดชะงักกันทั้งโลก เพราะฉะนั้นก็ทุกคนเนาะต้องช่วยกันอยู่บ้าน พยายามถ้าอยู่บ้านหยุดเชื้อเดินทางให้น้อยที่สุด ปองเนี่ยไม่ได้ไปเจอแม่มาเป็นเดือนแล้ว เพราะว่าพยายามแบบไม่ไปไม่ไปที่ที่แบบคนเยอะๆ ไม่ไปพบปะใคร เพราะเราก็ไม่รู้ว่าตัวเราเป็นพาหะหรือมีเชื้อหรืออะไรหรือเปล่า เพราะฉะนั้นอยู่บ้านนะคะ หยุดเชื้อเพื่อชาติอันเนี้ยต้องร่วมมือกันทำจริงๆ อย่าเพิ่งทะเลาะกัน อย่าเพิ่งตีกันตอนนี้ให้เรื่องนี้มันผ่านไปให้ได้ก่อน แล้วก็คิดว่าเทคนิคนี้น่าจะเป็นเทคนิค สาม เทคนิคดีๆที่ทุกคนเอาไปใช้ได้นะคะเอาแหละ ถ้าพูดเร็วไปก็กราบขออภัยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาใหม่ คลิปนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย